สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม น้องอิมจ้า
มาพบกันอีกแล้วเสียงแจวแจวฟ้าแฝดหน่อยน้องอุ๋มอิ๋มคนผู้หายใหญ่อีกแล้วเด้อจ้า
อือหือ
คุณผู้ชมจ้ามือนี้น้องอุ๋มอิ๋มกับมาพร้อมกับ
หนึ่งกบจ้า
คุณผู้ชมจ้า
โอ้
ก็คือว่าน้องอุ๋มอิ๋มไม่เคยกินกบเลยเด้อจ้ามือนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เฮาสิมากินหนึ่งกบเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า
นี่จ้าคุณผู้ชม โห นี่จ้า
อืมคุณจะเทหลังมาให้ฉันเบิ่ง
เป็นยังไงอิม
บ่เป็นหยังดอกเอาวางไว้เลย
แล้วก็สิมี เฮ็ดจ้าเฮ็ดหนึ่งจ้า
หนึ่งเฮ็ดเด้อจ้าเฮาก็สิมากิน
แล้วก็สิมีผักต่างๆนะจ้า
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเด้อจ้าคุณผู้ชม
เมนจ้าตอนแรกเขาก็สิกินตำแจ่วธรรมดาแล้วเนาะจ้าแต่ว่าอีแม่เฮ็ดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้า
แล้วก็มีผักพร้อมจ้า
แล้วก็สิมีกองเขาฮ้อนๆจ้า
แม่นแล้วจ้าเปิดเลยจ้าเปิดเลย
ว้าวก็สั่นมากินกันเลยนะจ้า
แม่นแล้วจ้าอุ้มเฮาจะกินส่วนใดดี <laughs> ขากันแล้วกันจ้า
เริ่มจากขาจ้าเริ่มจากน่องก็เลยจ้า
<laughs>
นี่จ้าคุณผู้ชมขาก็จะเป็นจังสีเด้อจ้า
นี่จ้าคุณผู้ชม
เลยเด้อจ้า
ว้าว
อืม
เป็นไดจ้า แซ่บบ่
แซ่บจ้า อืม
น้องอิมก็สิมาวิเคราะห์รสชาติเด้อจ้า ว้าว
แซ่บอิม กินผักน้ำ เป็นจังไหนอิมรสชาติครั้งแรก
ให้ลูกจานใส่กลาง
กินครั้งแรกเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม อืม
เป็นไง
อืมแซ่บเลยจ้ะ
กะ รสชาติเนื้อสิคือปลาเลยนะจ๊ะ แต่ว่าสิมีความแตกต่างอยู่นะจ๊ะ
เอาไปหม้องเก่าเฮ็ดหยังอีก
คุณมากินจ้ะ
จะกินผักจ้า
อืม อืม แซ่บอยู่จ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้า
แนะนำให้กินกับเอ่อตำแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจ้าสิเข้ากันแห้งจ้ะ
ว้า ปกติเฮากินแต่อึ่งเด้อจ้ะ
อึ่งยังเป็นตาย้านกว่ากบพู้นตั่ว
อื้อหือ
อิมว่าต้มอึ่งแซ่บกว่าเด้
ไปโลด
เพราะว่ามันได้
แซ่บกว่าหรืออยากกินกันแน่
เพราะว่ามันได้สดน้ำบ่อิ่ม
แม่นจ้ะแล้วก็มีไข่
กินอันนี้เบิ่งก่อนเดี๋ยวติดใจ
นี่จ้ะ น่อง
อืม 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 สงสัยพี่อุ้มนี่จะต้องติดใจแน่ๆเลยจ้าเบิ่งเนี่ย <laughs> เสียงน้องอิ่มกันจ้ะ
เฮ็ดหนึ่งด้วยจ้ะ อืม อืม ลองต่อไปเลยดีกว่าจ้ะคุณผู้ชม
ยิ้มหัวแต่น้องที่สองคุณล่ะ
น้องที่สาม
ตัวที่สอง <laughs> ตัวที่สองแล้วพี่อุ้ม ปั้นข้าวเหนียวท่าแล้วมือหนึ่งอิ่ม ปาดโธ่
อืม
รสชาตินี้ก็พอใช้ได้เด้อจ้ะสำหรับคนที่กินครั้งแรกแต่ว่ากินครั้งต่อไปคงจะแซ่บกว่านี้เด้อจ้ะ
อืม
<laughs>
อ๋อ มันกินครั้งแรกบ่ล่ะหลาย
มันครั้งแรกบ่ล่ะอีมันเป็นคุณตัวฉันติ
ถามอีแม่นี่ ครั้งแรกอยู่อีแม่เฮ็ดให้กิน
มา
แต่จั่งใดก็ครั้งแรกเนาะ
นี่จ้าคุณผู้ชมเนื้อเด้อจ้าเฮาก็สิจิ้มลงไปเลยเด้อจ้า
เนื้อแน่นอยู่จ้ะคุณผู้ชม
อื้อหือ
อืม
เริ่มแซ่บไปล่ะ
ยังบ่แรก เริ่มแซ่บแล้วจ้ะ
เริ่มแซ่บแล้วจ้า
พี่อุ้มนะแม่ว่าเริ่มแซ่บแต่คำแรกแล้วล่ะอุ้มเอ้ย
<laughs> ว่าจั่งซั้นแหละ เอา เอานี่ออกก่อน
อืม
อืม นี่จ้าคุณผู้ชม คือจังขาไก่
และนี้ก็คือตรง ส่วนน่องนะคะ ป๊าดหล่อนเอาไว้เลยจ้ะ
นี่จ้ะ
หล่อน หล่อนที่แปลว่าผู้หญิงบ่ลูก
น้องเมียนจ้า
หล่อนอิหยัง
หลอนที่แปลว่าแทะ จ้า แทะมันกะแทะหน่อยๆยังเจออันนี้หลอนเบิดปากเลย
ต้องเข้าข้ามเขาตามไปน้ำจ้ะ
อืม
อือและนี่ก็คือ น่องสุดท้ายของน้องอมจ้ะ อือเนื้อนี่แน่นแห้งจ้ะ อือหือ จิ้มน้ำจิ้มจ้ะ
นี่จ้าคุณผู้ชม แซ่บอยู่ได้จ้าคุณผู้ชม นี่ถือว่าแซ่บอยู่
อิ๋มคนรักกบเหรออิ๋ม
<laughs> นี่จ้าน้องอุ้มกินซอยด้วยจ้าเดี๋ยวอีพ่อสิบ่ได้กิน เดี๋ยวอีพ่อหิวก่อนด้วยจ้ะ
คนรักกบสองพันยี่สิบสอง รักที่แปลว่าลอลิง ยังเหลืออยู่จ้ะ
อืม อือหือโอเคจ้าคุณผู้ชมตอนนี้
อืม
เฮากะกินเอ่อ น่องของกบ
น่อง
เบิดสุโตแล้วเด้อจ้าเฮากะสิให้อีพ่อมากินโตเด้อจ้า อืมการกินกบคำแรกของเฮาเด้อจ้ากะ <laughs> รู้สึกว่ากะแซ่บอยู่เด้อจ้าตัวคันกินคันแห้งกินหลายๆแห้งแซ่บจ้าคุณผู้ชม
เพิ่นเบิดก่อนติล่ะ
<laughs> แม่จ้าแต่ว่าสำหรับพี่ๆคนใดที่ อืม
ที่หยังจ้ะ
ที่ว่าบ่กินเด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มกะขออภัยเป็นอย่างหลายเลยเด้อจ้าเพราะว่า
แม่นแล้วจ้า
น้องอุ๋มอิ๋มกะกินตามพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
เป็นเด็กไทยบ้านเด้อจ้าก็กินตาม พ่อแม่ไปจังซั่นแหละจ้า
แม่นจ้า
แนวใดแซ่บก็กินจ้า
ในแนวใดบ่แซ่บก็กินจ้า
<laughs>
สรุปแซ่บเบิดจ้า
แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชม
อือหือ
อุ๊ม เป็นจั่งใดอิ่มบ่
อิ่มอิ่มเขาได้นำกับคุณนำอีกน่องหนึง
โอเคจ้าคุณผู้ชมตอนนี้เฮาก็อิ่มแล้วเด้อจ้าอิ่มแล้วเพราะว่ามันเบิดแล้วเด้อจ้าส่วนโต
ก็สิให้อีพ่อมากินโตเด้อจ้า
พวกเฮากินบ่เป็นเด้อจ้า
อือหือกะสำหรับพี่ๆคนใดที่อยากให้น้องอุ๋มอิ๋มกินเมนูอีหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า
มีหอดการติ่งเฮ็ดมือนำกันจ้าคุณผู้ชม
โอเคจ้าสำหรับมื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย